สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค อืม แจ้งนิดหนึ่งค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ ที่หกและเจ็ดเมษายนนี้ มีคิวว่างอยู่นะจ๊ะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับลิสา หรืออยากจะออเดอร์น้ำหอมหอมๆเนี่ย ไปใช้ มีสี่กลิ่นสี่ queen มีทั้ง queen ลม queen น้ำ อ่ะ งง พูดใหม่ มีทั้ง queen ลม ถูกแล้ว queen น้ำ queen ดิน แล้วก็ queen ไฟ ซึ่งแต่ละอ่าสีก็ คนละกลิ่น มีสไตล์ที่แตกต่างกัน ถ้าอยากจะซุกซนน่าค้นหาเรื่องราวปาจิงโกะเนี่ยก็สีส้มไป แต่ถ้าจะสีฟ้าเนี่ยบอกเลยว่า feel แบบ หวานๆฉ่ำๆ คุณหนูเดินอยู่บนลูกอม เดินอยู่บนปุยเมฆ หอมๆ แต่ถ้าจะธาตุดินดมได้ตลอดเวลากลิ่นนี่คือแบบ เรื่อยๆ หอมๆ สุภาพ เป็นอะไรที่ มันดูผู้ดี ส่วนสีแดงเหรอ ธาตุไฟก็จะแซ่บๆ ฉ่ำๆ ใครอยากจะมีความแบบสายแพงหรูหรา ฉีดแล้วดู luxury แนะนำกลิ่นนี้ โอเคไหม ซึ่ง ขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับ เอ้ย การตอบรับที่ดีนะคะ ใครที่อยากเออ อยากจะลองน้ำหอมอะเอาลองดู แต่ถ้าแบบเออ ยังไม่ชัวร์ว่าจะถูกใจหรือเปล่า สามารถสั่ง tester อ่า ได้นะคะ เจ็ดสิบเจ็ด บาทส่งฟรี จะได้ทั้งสี่กลิ่น เอาไปดม เอาไปลองดูว่า เออ ชอบไม่ชอบอะไรยังไง โอเคปะ อ่ะ แล้วยังไง ก็สามารถ จองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งซื้อน้ำหอมจากอลิสา ได้ที่ ไอ ดี ไลน์นี้เลยนะจ๊ะ อลิสาขีดกลาง เอช เก้าสอง โอเคปะ อือฮึ มา มาดูกันค่ะว่า โอ้ ชาวธาตุลมอะที่ผ่านมาเป็นไง Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า Ten of Wands สิบไม้เท้า Seven of Cups เจ็ดถ้วย Five of Swords ห้าดาบ The Hermit โอเค สำหรับนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนที่คุณคุยนึกถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีกันด้วยก็ได้นะคะ อืม บางทีที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณเนี่ยแม่งไปเจอกับอีตัวอะไรก็ไม่รู้ที่แม่ง ดูยังไม่ได้หยุดหย่อน อะไรกับคุณสักขนาดนั้น บางทีคุณออกมาหรือว่าถูกถูกการกระทำของคนคนหนึ่งทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์กับการที่แบบ เขาดูพูดคุยกับเรา แล้วดูพิจารณาเราเป็นตัวเลือกอยู่ตลอดเวลาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความแบบหนักหน่วงกับเรามากๆ คุณก็เลยเหมือนดูหลีกหนีหรือบางทีอะความสัมพันธ์มันดูไปกันได้ยากค่ะ แล้วบางทีเขาเองก็ดูไม่ได้อยู่กับร่องกับรอย ค่อนข้างยากทำให้เราเหมือนเป็น feel เหมือนอยากอยู่กับตัวเองหรือบางทีตอนเนี้ย คุณเองก็ยังอยู่กับตัวเองเพราะอะไรมันเหมือนมันบอบช้ำมาจากความสัมพันธ์จากคนคนหนึ่งที่เขาดูแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูล่องลอย หรือเขาคิดจะทำอะไรเนี่ยมัน มันดู control ยาก หรือเราเองประคับประคองความสัมพันธ์มาอย่างมาอย่างเต็มที่แล้ว แต่เขาก็ยังไม่เลือกเราหรือแบบว่าเขาก็ยังดูแบบไปได้เรื่อยหรือยังไม่ได้ลงหลักปักฐานในความสัมพันธ์กับเราขนาดนั้นมันทำให้เรารู้สึกแบบ เหมือนอยู่กับตัวเองแบบช้ำๆนะชาวธาตุลมเหมือนอยู่กับตัวเองแบบนิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเอง ไม่ค่อยสุงสิงอะไรเพราะมันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมามาเยอะมากจริงๆอ่ะ เนี่ย ทิ้งกูแล้วแม่งเสือกแบบ แทง มาในเล่ม มาทะลุหัวนมกูมาอีกกูก็ต้องร้องไห้แงๆอะไรเจ็บเองก็ต้องมานั่งรักษาเองแล้วก็ต้องมานั่งหงอยนั่งเหงาอะไรเพราะอะไร ความสัมพันธ์ที่คุณเจอมานี่แม่ง โคตรจะแบบปรมาจารย์นะมันจะเป็น feel แบบมันเหนื่อยอ่ะอืม ดูหดหู่เนาะดูแบบ อย่ามาอะไรกูเยอะ กูเหนื่อยแล้ว ความสัมพันธ์ที่แบบพยายามแม่งไม่เคยได้หาเลยนี่คือกูอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วยังไง คนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงช่วงที่ผ่านมาก็เป็นไงดูดิ The Tower Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Five of Swords ห้าดาบ Ten of Pentacles สิบเหรียญแล้วก็ The Devil วุ่นวายใช่ไหมหมายถึงว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันหาความมั่นคงอะไรได้ยากจังอะนะคะ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือจบกันไปหรือพังอะไรกันแบบกระทันหันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวได้คือจริงๆอะ ไอความเหนื่อยของคุณหรืออะไรต่างๆนะเราก็ดูพยายามอะแต่บางทีมันเหมือนมีเหตุการณ์ที่แบบว่า มันมันต้องเปาะอะมันต้องหักมันต้องมันมันต้องพอเลยแล้วแบบว่าห่างเหินอะไรกันไป จบอะไรกันไปแบบค่อนข้างจะร้ายแรง มันไม่ได้จากกันด้วยดีอะค่ะ มันจากกันด้วยความแบบ ช้ำๆ แล้วคุณเองก็ดูเหนื่อยๆอยู่นิ่งๆ แล้วความสัมพันธ์อีตัวนี้แม่งก็จะเป็น feel แบบ The Devil อะบางทีพฤติกรรมอะไรของเขาเนี่ยนะคะ มัน มันเหมือนดึงเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเราก็ไม่ค่อยจะมั่นใจหรือหาความมั่นคงไม่ได้ แต่ก็ดูจะดึงๆรั้งๆให้เราอยู่แต่อยู่แล้วไม่ได้ดีอะค่ะ อยู่แล้วมันเป็น toxic relationship เนี่ยพอพออยู่ใช่ไหม มันทุกคนนะเวลาทำอะไรมันต้องมีการคาดหวังหรือว่าบางทีการที่เรารู้สึกอะไรกับเขาเราเหนื่อยเราสละอะไรเพื่อเขาเยอะแยะเนี่ยเพราะอะไรเราต้องการความมั่นคงจากเขาแล้วเราก็คิดว่าการที่เรายอมอยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะมีความเหนื่อยบ้างมันอาจจะมีความแบบต้องอดทนบ้างแต่เราก็ดูอยากจะทำให้มันเต็มที่แต่ไอ้ห่านี่แม่งคิดเฉยๆว่ะมัน feel มันมันคิดก่อนนะแบบคิดยังไงดีแบบว่าความสัมพันธ์นี้จะอะไรยังไงจนกระทั่งมันถึงการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่า มันดูไม่ไหวอะค่ะ ดึงๆลังๆแต่ไม่ได้หาอะไรแล้วก็อันเนี้ย มันถึงเหตุที่แบบอาจไปรับรู้อะไรมาหรือบางทีมีการพูดคุยอะไรกันแต่ก็ดูเข้ากันไม่ค่อยได้แล้วบางทีเหมือนแบบ พอแล้วเหนื่อยแล้วหรือแบบกูไม่ทนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยห่างเหินต่างคนต่างห่างอะไรกันมาด้วยไอ้นี่แม่งก็ดูเชิดอะ ดูคิดทบทวนแต่ทบทวนแล้วแม่งไม่ได้คำตอบอะก็เลยงง ถึงแม้ว่าสัมพันธ์นี้จะมีการห่างกันไปอะไรก็จริงนะไอ้นี่แม่งก็ยัง Devil อยู่คือก็อาจจะยังแบบคิดถึงคุณหรือว่าก็ยังแบบว่าจบจากคุณไม่ได้จากความสัมพันธ์ที่จบกันไปก็จริงนะ แต่มันก็ดูแบบ พอ มันต้องให้เกิดเรื่องก่อนเหรอถึงจะมาต้องมานั่งพิจารณาใหม่กับความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะคุณเป็นคนดีเนาะคุณเป็นคนที่แบบเออน่ารักเนาะเราควรจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาดีไหมอะไรเงี้ยแต่แม่งก็ยังคิดนะคือมันก็ยังไม่ได้คำตอบของแม่งอยู่อะ ก็ดูจะดูอยากได้แต่ก็หรือยังไง มันต้องขนาดไหนกันเชียวถามจริง คือเขาต้องลอยได้เหรอหรือยังไงคือเขาต้องแปลงร่างเป็นพญานาคเพื่อมึงได้หรือยังไงคือมึงต้องการอะไร เป็นความสัมพันธ์ที่โคตรจะ toxic จริง สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงเดือนเมษายนหกเจ็ดเป็นไงมา Ace of Wands แปดไม้เท้า The Wheel of Fortune Five of Wands ห้าไม้เท้า Three of Cups สามถ้วย The Moon อืม อืม สำหรับชาวกองทัพลมนะเดือนเมษายนนะมันยังเป็น feeling ของการที่คุณเองยังมีความสับสนนะสับสนเพราะอะไรหนึ่งคุณยังมีความรู้สึกกับคนคนนี้อยู่ บางทีเหมือนมันมีความคิดความโต้แย้งอะไรกับตัวเองว่า เอ๊ะ หรือควรจะกลับไปคุยดีไหมหรือว่าเอ้ยมันยังคงเป็นเพื่อนหรือว่ามันยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันก็ยังได้ปะวะหรืออะไรเงี้ยเพราะอะไรเรามีความคิดถึงเขาเราจะมีความแบบเอ๊ะเขาจะเป็นยังไงหรือยังไงคือคือมันดูอยากจะมีการพูดคุยหลังจากที่ห่างเหินกันมาเจ็บแค่ไหนแม่งก็ดูนึกถึงอะ ไม่ผิดนะทุกคนก็น่าจะมี feel นี้อยู่ไอ้จ๋าก็เคยเป็นแล้วยังไงแต่มันก็มันก็จะเป็น feel แบบประมาณว่า คือด้วยความที่มันมีมีเหตุการณ์ที่เออเราอาจจะทะเลาะกันเราอาจจะไม่เข้าใจกันแต่ว่า ถ้าเรายังคุยกันอยู่ล่ะ ต่อให้มันจะยังไม่ได้มีความแบบตัดสินใจว่าจะยังไง แต่ว่ายังคุยกันเป็นเพื่อนอยู่มัน มันจะดีกว่าเพราะว่าหรือคือมันยังมีความคิดนะคือ The Moon เกิดขึ้นแสดงว่า feel คุณอะมันมีความแบบ พอคิดถึงเขาอะเราจะเป็น feel นี้ แต่บางทีก็รู้สึกอยากจะ move ตัวเองออกมา คุณอาจจะเป็น feel ประมาณว่าเออเดินหน้าต่อกับชีวิตตัวเองด้วยความที่ก็ยังมีความนึกถึงคนคนนี้อยู่ แต่ก็มีการทะเลาะกับตัวเองว่าควรกลับไปคุยดีไหมหรืออะไรยังไงดีอย่างเงี้ยมันมันดูแบบว่า ก้ำกึ่งของความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นจะเป็นใน feel นี้เดือนเมษา แต่มันมันก็เหมือนประมาณว่า คุณเองก็ดูไม่ได้อยากพยายามหรือว่าอยากจะ action ไปหาเขาก่อนขนาดนั้นว่า เออ ฉันเจ็บแค่ไหน คนคนนี้ทำให้เราเจ็บแค่ไหน โอเค เราพร้อมคุยกับเธอใหม่นะอะไรเงี้ย เพราะเราคิดถึงเธอมากเราไม่ได้คุยอะไรกับเธอนะเลยเราแบบอยากรู้ว่าเธอเป็นไงหรืออะไรเงี้ย คือคือมันมันมันก้ำกึ่งของคุณจริงๆ คุณจะไม่ทำแบบนั้นหรอกเพราะอะไร ไอ้นี่ก็ทำให้คุณเสียใจ แต่คุณก็รู้สึกแบบพอคิดถึงอะมันก็มีความหมายมันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะมันมันก็อยากลองคุยบ้างหรือเงี้ยเผื่อเขาจะแบบนู่นนี่นั่นหรือจะอะไรกับเรา แต่ก็นี่ไงมันก็คือความย้อนแย้งกับตัวเอง มันก็เลยเป็น feel มันว่า โอเค ไอ้ที่แปดไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนตัวเราอะเดินหน้าต่อกับตัวเราเอง คือแบบว่ามีอะไรก็ก็ไปทำหรือว่าเขาเรียกนะ อืม เหมือนเคลื่อนไหวบ้างอะจากที่แบบอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเอง เราก็มีกิจกรรมหรือสิ่งที่เราจะทำอะไรบ้าง เป็นการเปิดตัวเองบ้างไม่เหมือนที่ผ่านมา แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์การที่จะกลับไปหรือการที่จะไปคุยอะมันยังก้ำก้ำกึ่งห้าสิบแต่คุณก็รู้สึกว่า ก็แล้วแต่เหมือนแบบถ้ามันเป็นช่วงที่แบบโชคชะตาจะจะดึงให้เรากลับมาคุยกันด้วยด้วยตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ยังคุยได้ คือคือเหมือนใจคุณก็ดูแบบว่าถ้าถ้าเขาจะคุยกับฉันนะฉันก็คุยได้นะแต่แบบ มันมีความที่เรา เราก็ดูหวั่นๆในการที่จะคุยกับเขาอะไรอย่างงี้ด้วยมันอะไรวะคือคือเหมือนเราอาจจะไม่พยายามที่จะแบบว่าคุยกับเขาก่อนขนาดนั้นหรอกต่อให้เราจะคิดถึงอะเราก็เดินหน้าต่ออะไรกับตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเออถ้ามันจะมีการกลับมาคุยอะเออมันมันก็ยังคุยได้เพราะมันก็มีความคิดถึงอะไรอย่างงี้อยู่แต่แต่กูไม่ทำเองไงหมายถึงว่ากูไม่เริ่มก่อนอะไรเงี้ยคุณมันจะเป็น feel เนี้ย ไหนดูดิ สถานการณ์ความรักของคนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมภ์นึกถึง ในช่วงของเดือนเมษายน หกเจ็ดเป็นไง โอ้ยร้อนเนาะประเทศไทยแม่งโคตรร้อน The Temperance Nine of Pentacles เก้าเหรียญ อ่ะ The Sun Nine of Cups เก้าถ้วย อืม Three of Wands สามไม้เท้า แหม มันก็เชิดหน้าชูตาอยู่นะ บางทีตัวคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเหรอคะหรือว่าเขาจะมีความโดดเด่นหรือมีความหน้าตาดีหรือบางทีเขาตัวเขาเองเนี่ยนะดูจาก feeling แล้วเนี่ยเหมือนเขาก็ดูจะฮิวอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกัน การที่ก่อนหน้านั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปใช่ปะ มันจะเป็น feel แบบว่าเขาเองก็คงรอคอยดูคุณหรือว่ารอคอยการกระเตื้องหรือการทักหาอะไรจากคุณเหมือนกันนะมันเหมือนต่างคนต่างรอแต่แต่นิ่งที่จะดู เขาเรียกอะไรวะเลือกที่จะนิ่งดูก่อนอะเขาเองก็ดูลาดเลาคุณคุณเองก็มีความมุมของการที่จะนึกถึงเขาบ้างอยากจะทักเขาบ้างแต่ก็ เธอก็ทักมาก่อนสิ คุณก็อ่ะมึงก็ทักกูมาสิ มันเหมือนเป็น feel มามันมันไม่ใช่ว่าแบบว่าการทักคุย กันมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะเขามันมันไม่ใช่อ่ะมันเหมือนแบบ <laughs> ด้วยความห่างกันที่สถานการณ์มันอาจจะเลวร้ายก่อนหน้านี้มันเลยแบบว่า ก็ไม่รู้สิก็ถ้าอยากคุยกับฉันก็คุยนะเนี่ยคือดูคือดูต่างคนต่างรอแต่แบบคุณเองก็ดูก้ำกึ่งแบบควรคุยดีป่าวะแต่กูก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับตัวเขาเองอะนะคะขึ้นเก้าถ้วยเก้าเหรียญเนี่ยแสดงว่าเขาดูค่อนข้างที่จะปรับตัวกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เขาก็เลือกที่จะใช้ชีวิตในในสภาวะที่แม่งควรจะเป็นอะโอเคถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์มันจะ มันจะยังไม่โอเคมีความขัดแย้งคุณอาจจะไม่ได้อยากคุยกับเขาไม่เป็นไรเขาก็จะดูใช้ชีวิตอะไรของเขาเองเหมือนเหมือนเขาเรียกนะเหมือน balance อารมณ์ balance ความรู้สึกตัวเองทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้ให้ happy ต่อให้ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้เต็มสิบอะไรสำหรับเขาแต่ถามว่ารอคอยที่จะพูดคุยไหมคือเขาก็ดูรอคอยหรือว่าก็คอยมองคุณอยู่ห่างเช่นกันมันจะไม่ใช่ feel แบบว่า มีความกล้าหรือความกระเตื้องในการที่จะทักหาหรือชาร์จอะไรขนาดนั้นแต่มันจะเป็น feel มาว่าอยู่กับตัวเองซึ่งกันและกันแต่ว่าก็ดูรีรอดูท่าทีของอีกฝั่งหนึ่งว่าจะยังไง ก็คือเหมือนเหมือนปรับตัวในการที่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีกันหรือไม่ได้คุยกันอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็คิดคิดถึงมองมองอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม แต่เขาก็ดูใช้ชีวิต happy อะไรของเขาดีนะเหมือนพยายามโฟกัสในสิ่งที่ที่เขามีทำให้ตัวเองมีความสุขมองในแง่ดีอะไรเงี้ยอืมก็รอคอยคุณบ้างแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับกดดันไม่ถึงกับคร่ำครวญอะไรจนเกินไปขนาดนั้น ให้ดูดิไพ่บอลแนะนำอะไรชาวธาตุลม อือหือ Three of Wands สามไม้เท้า Ten of Pentacles สิบเหรียญ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า Love yourself The Truth Have faith Yes Ask your angels Opportunity โอ้ยมองไม่เห็นไพ่เนาะขอโทษ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและแนะนำนะคะกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนี่ย สถานการณ์เนี้ยมันอยู่ในช่วงของการเฝ้ามองรอคอยกันจริงๆคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างที่ต่างทางอะไรกันเลย เบื้องต้นเนี่ยมันเหมือน ที่ผ่านมามันสะบักสะบอมอยู่นะคะเกยสามองว่ามัน มันไม่ใช่เล่นๆหรอกค่ะ ความสัมพันธ์ที่มันดูดูทิ่มแทงหรือว่า อะไรที่มัน toxic มันมันดูแบบมันดูด้อยค่า ความรู้สึกจนพอออกมาอย่างเงี้ย โอเคมันคิดถึงก็ส่วนคิดถึงนะ แต่ถ้ากลับไปแล้วแม่งทุเรศขนาดนั้นก็ไม่อยากจะกลับอะมันก็อยู่ในช่วงของการที่แบบว่าอยู่ห่างๆ แล้วก็กลับมารักตัวเองไพ่อยากแนะนำให้คุณรักตัวเองก่อนค่ะณตอนเนี้ยมันจะมีมุมที่แบบเหมือนเราแบบเหมือนเราหิวข้าวอะเราไม่กินข้าวมันก็อาจจะมีความหิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีความคิดถึงอะไรเขาบ้าง ก็แบบเราไม่ได้คุยกับเขาบ่อยแล้วอะไรเงี้ยก็ แต่เบื้องต้นเราก็มาโฟกัสอะไรในตัวเราเองก่อนก็ได้นะ อืม แล้วก็ ask your angel อาจจะลองถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามสิ่งที่เราเคารพนับถืออะไรเงี้ยดูว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันยังไง ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะจริงๆอะมันก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกันได้แหละแต่มันอาจจะอยู่ มันเหมือนแบบว่า มันต้อง balance ความรู้สึกกันให้ดี เพราะว่าบางทีก่อนหน้าเนี้ยมันเหมือนต่างคน ต่างทุ่มเทแบบแปลกๆ บางทีคุณอ่ะก็จะทุ่มให้เขาเยอะ แต่เขาก็เอาความทุ่มของเขาไปทุ่มอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันมันก็เลยแบบยังไม่ดูเข้าแก๊ปยังยังดูไม่ค่อย balance อะไรกันมากพอทั้งๆที่จริงๆอ่ะมันมีความรู้สึกต่อกันไพ่อยากให้คุณศรัทธาเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเองก็รู้สึกกับคุณอยู่ แต่มันเหมือนว่ามีววิถีการดูแลวิถีการ การแสดงออก ที่มัน ที่มันผิดแผกไปนิดนึง มันดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง คนคนนี้ก็ดูอยากจะขอโอกาสอะไรจากคุณอยู่เพราะอะไร เขาก็ยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ อืม มันอาจจะต้องมีการปรับอะปรับในที่นี้ก็คือปรับความเข้าใจ ปรับตัวกันและกันให้มันมีความเข้ากันได้มากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักจนไม่ลืมหูลืมตา รักจนแบบสุดพลังสู้สุดชีวิตเพื่อมึงอะไรอย่างเงี้ย ยอมเหนื่อย ยอมเต็มที่ให้ได้ตลอด ขอเพียงแค่มีเขาอยู่ ขอเพียง แค่แบบเขาอยู่กับฉันหรืออะไรอย่างเงี้ย คือคือมันมันอาจจะต้องมีการปรับนิดนึง คือฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องรักตัวเองมากขึ้น ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องลดความอยากความเอาแต่ได้อะไรของเขาให้แม่งเบาลงอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะ balance กัน แต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะ คือบางทีมุมหรือนิสัยแต่ละคนเกิดมามันไม่สามารถที่จะมาแบบว่าเหมือนกันหรือเข้ากันได้ขนาดมันก็ต้องมีการปรับอะแต่ความรู้สึกที่มีมีกันไหมมันก็มี เพราะฉะนั้นก็ก็ลองดูมันก็ไม่ได้แย่แบบขนาดนั้น แต่ก็ แต่ก็ดูช้ำเลือดช้ำหนองแหละ <laughs> ดูความจากเขาถึงคุณดิ โอ้โห ฉันปรารถนาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ เกิดเรื่องกันราวไปไหมเนี่ย บางทีฉันอาจจะถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ สรุปมึงจะแต่งงานหรือมึงจะอยู่คนเดียว โรคจิตนะเนี่ยมึงเนี่ย แล้วไงต่อ ฉันต้องการให้คุณกลับมาไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตาม ฉันทำเหมือนไม่สนใจแต่ลึกๆกับเรื่องนี้แทบฆ่าฉันเลยนะ ฉันไม่มีความสุขเลยนะ อืม แล้วยังไงอ่ะ ก็พอไม่มีคุณเหลืออะไรเงี้ยให้สมมติว่าเขาเองก็รู้สึกไม่มีความสุขหรอก หรือเขาเองก็ไม่มีความสุขที่ความสัมพันธ์นี้มันพัง หรือเราอาจจะต่างคนต่างอยู่ หรือแบบว่ามันจบกันด้วยอะไรที่แบบว่าเขาก็ไม่ได้คาดคิด หรือก็ไม่ได้เจตนาที่จะทำแบบนั้น เพราะเขาเองก็รู้สึกกับคุณอยู่ แล้วเขาก็ไม่มีความสุขหรอกที่ ที่คุณต้องเป็นอย่างเงี้ย ที่คุณต้องนิ่งกับเขาไป ที่คุณไม่ต้อง เอ่อ ที่คุณไม่ได้คุยอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อืม เขาก็ต้องการให้คุณกลับมานะ ไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตาม แต่แบบบางทีสิ่งที่เขาแสดงออกอะไรกับคุณณตอนเนี้ย ด้วยความที่เขาก็โฟกัสเขาเรียกนะ ทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้แบบไม่ต้องทุกข์อะไรเยอะ นึกถึงแต่ด้านดีๆหรืออะไรเงี้ย ทำมันก็เลยกลายเป็นเหมือนทำไม่สนใจอ่ะ แต่แบบจริงๆแล้วลึกๆแล้วอ่ะ เรื่องเนี้ยแทบฆ่าเขาเลยนะ การที่คุณไม่คุยอะไรกับเขาเนี่ย แล้วบางทีเขาก็งงว่า เออ เขาก็อาจจะถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ เพราะว่าบางทีความสัมพันธ์ต่อเขาจะรู้สึกอะไรกับใครอ่ะ แต่มันก็ดูแบบว่าไม่มีใครเข้าใจอะไรเขาเลย ไม่มีใครแบบอยู่เขาได้นาน ไม่มีใครจะมา แบบว่า ต้องการเขาจริงๆ แล้วมันก็มีความท้อแท้ตัดพ้ออะไรบางอย่าง เพราะเขาเองก็ปรารถนาจะแต่งงานคุณเลยนะ อีหนู บางทีอ่ะ มึงจะแต่งงานอะไรกับใครมึง มึงเช็คตัวเองก่อนว่ามึงสามารถดูแลเขาได้ดีจริงๆหรือเปล่า หรือมึงดูความต้องการอะไรของเขาบ้าง มึงไม่ ถ้ามึงเอาตัวเองเป็นที่ตั้งขนาดนี้มันไม่มีใครเอามึงได้ขนาดนั้นหรอก มึงจะแต่งงานกับคนเป็นร้อยคน มึงก็ไปกับเขาไม่ได้อยู่ดี เพราะพฤติกรรมมึง มันเข้ากับเขาไม่ได้อะ มึงก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้น กูก็เข้าใจนะ แต่ว่าถ้ามึงจะคุยอะไรกับใคร มึงต้องเข้าใจในความเป็นเขาด้วยอะ มันก็ต้องปรับปรับกัน ถ้ามึงจะยืนหยัดอยู่ตัวเอง นู่นนี่นั่นยังคงงงอยู่รัก แต่แบบรักแบบร้อนๆ รักแต่แบบเป็นทุกข์อะ มันไม่มีใครอยู่ได้นาน เขาไม่ทนอะไรกับมึงขนาดนั้น มึงเข้าใจปะเนี่ย ทุกคนเขาก็มี limit เขาหรือเปล่า มึงไม่มีความสุข มึงคิดว่าเขามีความสุขเลยดิที่แบบเหตุการณ์เกิดนี้ขึ้นนะ เขาพยายามแค่ไหนมึงเห็นไหม ที่ผ่านมาเขาสิบไม้เท้ากับมึงอะ เขาดูแบกรับภาระ เขาดูประคับประคองใจดีเลยกับมึงขั้นสุดอะ มึงเคยรับรู้ถึงความลำบากอะไรของเขาบ้างหรือเปล่า มึงก็จะเอาแต่แต่ได้ของมึงอะ แล้วพอเขาไปแล้วมึงเป็นอะไร ทำไม ก็ยังจะเชิดหน้าชูตาหรือจะมาเรียกร้องต้องการเขา ไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตาม ก็จะคิดได้นะมึง มึงต้องให้เขาไปยันไหนอะ แล้วก็เชิดเก่งจังนะ ทำไมผมไม่สนใจอ่ะแล้วไงเรื่องนี้ก็แทบฆ่ามึงเลยยังไงเพราะอะไรเพราะเขาไม่คุยกับมึงมึงก็คิดถึงเขาเหมือนกัน เนี่ยแล้วพอความสัมพันธ์มันยากเนี่ยพอมึงจะกลับไปคุยเลยกับเขาอ่ะ มันก็ยากไงเพราะอะไรมันต้องใช้ความหน้าด้านในการที่จะแบบเออเข้าไปคุยหรือว่าตัดสินใจทำให้แม่งเต็มที่เต็มทางอะไรอย่างเงี้ย มึงก็เอ๋ยอีกอะ นี่มีหน้ามาตัดพ้อเออ บางทีอาจจะรู้สึกถุยไปดีก่อนบางทีฉันอาจจะถูกลิขิตมาอยู่คนเดียวก็ได้ <sighs> อีหนู มนุษย์อะเขาก็เป็นสัตว์สังคมเนาะ บางทีมึงอย่าโทษโชคชะตาอะไรเยอะมึงมึงช่วยโทษตัวมึงเองบ้างบางทีอะโชคชะตาเขาไม่ได้ผลิต มาแบบแล้วแบบเออเพื่อให้มึงแบบไม่ได้มีใครมันไม่ใช่หรอกบางทีเราอาจจะต้องย้อนดูตัวเองถ้ามึงเราไปโทษอะไรอย่างอื่นที่มันมากเกินไปอย่างเงี้ย แล้วตัวเองถูกทั้งหมดอะบางทีนั่นแหละมันมึงจะไม่ได้ใครจริงๆนะมึงเข้าใจกูปะเนี่ยอยากมีความรักที่ดีไม่ทำหาอะไรให้แม่งดีเลยกูไม่รู้จะว่าไง ทำตัวให้ดีก่อนอย่าเพิ่งไปปรารถนาแต่งงานอะไรกับใครห่ามึงทำตัวมึงให้ดีก่อน เราค่อยว่ากัน คบใครอย่าให้เขาเดือดร้อนแล้วมึงก็ห้ามเดือดร้อนมึงเข้าใจปะคือมันมันต้องเป็น feel ที่คุยกันสบายอ่ะ เอ้าแล้วกูด่าเขาทำไม <laughs> คุณมีหัวนมอ่ะแล้วยังไงอ่ะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุลมนะมา เจมีไนน์เมถุน พลูโตพิจิก พิจิกราศีมีนอควาเรียสราศีกุมลิบราราศีตุล เมถุนตุลกุมพิจิกมีนโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะไงไฟตามช่องนี้ไปนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็มากันด้วยใครที่ซื้อซุปเปอร์ง่ายสาสาวขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย